หายยัง สวัสดีค่ะพี่น้อง ฟังเด้อแม่แตนสิมาส่วนบัดนี้นะ แม่แตนว่าวันที่วันที่แปด อยากให้พี่น้องมาเบิ่งหมอลำใจเกินร้อย กับอรดีแบนด์คนละเวทีเด้อ๋อไปละ คนละเวทีเด้พี่น้องมาเด้อวันที่แปดสนามจอดรถมีเรียบร้อยเตรียมไว้ อยู่ที่วัดบ้านโนนสะแบงเด้อจ้า ไกลๆผู้ใดอยู่ไสก็อยากให้มา อยากให้มาเบิ่งในมื้อนั้นมันสิเป็นแบบใดวงผัววงเมียคู่กันนี่เจ้าว่า ข่อยซะมา อึคือถืออยู่ในท้องในใจ ในหัวข่อยนี่คือเป็นอือลือจังซี้พี่น้องมาแหน่เด้อ มาให้กำลังอกกำลังใจลูกผัวเขาเมียเขาเนี่ย เขาได้ มีพลังสู้ต่อสุผู้สุคนต่างคนก็ต่างมีวงผู้ใดไผมันก็ ก็บ่เป็นหยังดอก ก่อนสิพ้อกันก็มีวงไผวงมันอยู่แล้วเนาะพี่น้องก็มาสนับสนุนเขาทุกวงนั่นล่ะ ก็เป็นลูกเป็นเต้าพี่น้องทุกคนนั่นล่ะวันถอแอนก็เป็นลูก บอยก็เป็นลูกเป็นน้องเป็นพี่ทุกคนนั่นล่ะมา แม่แตนอยากมาแถวใกล้ๆไกลๆแถวกาฬสินธุ์โคราชบ้านไผ่นี่ แต่ต่างประเทศเพิ่นมาบ่ได้เพิ่นก็ เชิญซื้อบัตรออนไลน์เด้อค่ะเขาขายได้จักมื้อแล้ว ขายได้สองมื้อแล้วจ้าเริ่มซื้อเริ่มขายแล้วทักเพจทักหยังเข้ามาเด้อพี่น้อง ทักมาในเพจ ในคณะหมอลำ ใจเกินร้อยจ้า เพิ่นเริ่มขายได้สองมื้อแล้วบัตรออนขายบัตรออนไลน์ แต่ว่าพวกใกล้ๆก็ลองสอกาฬสินธุ์บ้านไผ่ สารคามร้อยเอ็ด สกลนครนครพนม มาเขาเจ้ามาทุกปีเด้ปิดวงทางสกลทาง อิหยังเกาะ นครพนม มาเขาเจ้ามาอยู่กับสันแล้วเขาเจ้าสิได้เป็นหมอลำนำเมาหลายปานนี้ติมีแต่หมอลำทางพุ่นนี่ล่ะส่วนหลาย <coughs> มาเด้อมาเด้อทางอุบลศรีสะเกษมื้อนั้นมา หม้องพัก ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเต็มบ่เต็มดูบอดกรีนนั่นคิดว่า ตะกี้มันเต็มแล้วเดี๋ยวนี้ย้ายลงหยับลงมานี่จักสิจั่งใดเด้อพี่น้อง แต่ว่าหม้องจอดรถมี เพิ่นเตรียมมาให้แล้ว ให้เด็กน้อยเอารถไปเกตไปไถไว้ ผู้ใดมาตะเวนก็มันก็กว้างเติบอยู่แล้ววะ กว้างออกไปทางพุ่นกว้างเลยทาง หมู่บ้านบอดโฮมของแม่แตนทางทางตะเวนออกบ้าน มีหม้องจอดรถมาเข้าบ้านปุ๊บมาเลี้ยวซ้าย โอ้ขวาขวา ลืมข้าวเลี้ยวปุ๊บมาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปน้อยเดียวสิเห็นหมู่บ้านแล้วสิมีสนามกว้างๆเลยจอดรถอยู่หั่น เป็นที่ของแม่แตนนี่ล่ะแต่ว่าสนามป่าไผ่เขาบ่ได้เพราะว่าล้อมรั้วแล้ว หม้องทางนั้นมันบ่ทันได้ล้อม แต่ว่าฝนก็บ่ตกได้สามมื้อแล้วคิดว่าสิแห้ง ฝนสิบ่มีดอกเขาว่าฝนมันสิมายามใดดูบัดนี้ แต่ว่าทางในวัดนี่มันก็สิบ่มีหม้องจอดเพราะว่าเพิ่นเล่นอยู่วัดเนาะบ่ได้เล่นอยู่ในสำนักงาน เพิ่นเล่นอยู่วัดเวทีสองเวทีมันก็ต้องสิหลายอยู่แล้ว อืมหลานก็มาเด้พี่น้องน้องเพชรน้องพลอยก็มาเด้ขึ้นเวที แต่เบิ่งสิไปขึ้นห้องไผก่อนอันนี้แม่แต่บ่รับบ่รับบ่รับรองว่าเว้าให้ฟัง แต่ว่าเขามาอยู่ เอาหลานมานำเทิงคู่นั่นล่ะ แต่ว่าคิดว่าคนต้องหลายมื้อนั้นมาซอยกันหลายๆคนเด้อมาให้กำลังอกกำลังใจ บัตรหนึ่งใบกำลังใจทุก ให้เขาทุกคนล่ะค่ะ <coughs> เขาขายบัตรเท่าใดดูบ่ฮู้ดอกเนาะบ่ทันได้ฮู้แม่นบ่ อืมแน่ข้อยก็บ่ฮู้คือกันว่าเขาสิขายบัตรเท่าใด แต่ว่ามาโลดบ่ มันบ่เกินร้อยดอกพี่น้อง คิดแน่ว่าเทิงโอ๊ยนู่นนี่นั่นเนาะ มาโลด แนวกินมีเยอะแยะแม่ค้าหลาย <laughs> แม่ค้าหลายคักสุดบ้านมับพุ่นล่ะคือข้อยว่าได้ยินข่าว แต่ว่าในบริเวณวัดข้อยก็บ่อยากให้แม่ค้าเข้าไปเด้เพราะว่าให้แต่ แฟนเพลงแฟนคลับพวกที่เขาเจ้าอยากมาเบิ่งหมอลำพี่น้องบ้านเมืองเพิ่น มันก็สิสะดวกอะนะเขาว่ามันสิบ่คับแคบแออัดหม้องอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่คับแคบหรอก กว้างแล้วเขาเจ้าถางออกเฮ็ดออกดีเบิดเลย ทางวัดก็ได้ เขาเจ้าก็เตรียมจะต้อนรับพี่น้องทุกคนล่ะบ้านโนนสะแบงก็กำลังสิเริ่มมีชื่อเสียง นำพระอาจารย์นี่ล่ะ บุญบั้งไฟเอบั้งไฟนี่คักรถเพิ่นเอาไปจอดไสล่ะ ขนออกไปเบิดแล้วบ่ รถเอบั้งไฟก็ขนออกนี้แล้วเอ้าท่านคือบอกมาจอดสำนักงาน บ่แน่มื้อนั้นอาจจะมาจอดพี่ เด้ อืม ดีแต่ว่า มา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 พี่น้องมา มาให้กำลังใจ บอยศิริชัยแม่แตนพร้อมแอนอรดี พร้อมแล้วจ้า ลูกไผ่ก็คือลูกสาวลูกสาวก็คือลูกลูกเขยก็คือลูกลูกชายของแม่แตนลูกไผ่เนี่ยก็คือลูกสาวข่อย ข่อยฮักเด้ ข่อยฮักลูกข่อยฮักเขาแต่ว่าท่านเอากันพุ่นน่ะ ฮักอีหลีเอาซ้ำนี่เด้อพี่น้องเอ้ยฝากเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่จ้า สวัสดีค่ะ